ก็สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้ก็ มี ของเล่นใหม่นะครับ ไม่ใช่ของใหม่หรอกก็ มีมานานแล้วนะครับ ว่าจะ ทำคลิปลงให้เพื่อนสมาชิกดูก็ไม่ไม่มีโอกาสได้ไปซื้อสายสัญญาณนะครับ วันนี้ก็ เมื่อวานนี้ได้ อุปกรณ์มาครบแล้วนะครับ ว่าจะทดลองดูนะครับกับ ตัว Minitab ตัวนี้นะครับ ในการเปิด เปิดเพลงนะครับ Minitab เปิดเพลง เปิดเพลงยังไงนะครับ เปิดเพลงผ่านสาย เปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี นะครับ เปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี ผ่าน ยู เอส บี มันจะเป็นไฟล์แบบ เป็นไฟล์ดิจิตอลเลยนะครับ ตอนนี้ ก็คือจะเปิดผ่าน อ่า interface นะครับ interface ตัวนี้นะครับ อ่า ยู เอ็ม ซี สองศูนย์สอง เอช ดี นะครับ เป็น interface ของยี่ห้อ Behringer นะครับ Behringer ก็ วิธีต่อสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณชุดนี้ก็จะเป็น แบบ balance นะครับ แบบ balance ก็คือ อ่า นะครับ เบา ก็คือถอดด้านนี้แล้วกันเนาะ ต่อจาก output นะครับ output จุดนี้นะครับ ต่อ output มาลงมาเข้า นะครับ เข้า input จุดนี้นะครับ เข้า input ของ channel นี้นะครับ channel นี้นะครับ channel ห้าหกนะครับ หัว ก็จะเป็นแบบ ที อาร์ เอส แบบ balance นะครับ แบบนี้นะครับ กล้องมีโฟกัส นะครับ ประมาณนี้นะครับ หัวจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต่อเข้าสัญญาณ แล้วก็ออกจุดนี้นะครับ mix ที่ใช้ก็จะเป็นอของ Topo นะครับ ยี่ห้อ Topo นะครับ หก เอฟ เอ็กซ์ วี สอง นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ในการให้ซุ้มให้เสียงได้ดีพอสมควร ครับ สำหรับชุด ขับก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล หกร้อย นะครับ ใช้ขับ sub สี่ดอกนะครับ อ่าใช้สองนะครับ ตอนนี้ใช้สองอยู่นะครับ ใช้ขับสิบห้านิ้ว สองดอก แล้วก็ ตัว ดี เทค นะครับ ดี เทค ขับ ลำโพงคอลัมน์คู่หนึ่งนะครับข้างละ Channel นะครับ คอลัมน์ก็จะเป็นสี่นิ้วหกใบเอ่อสี่ใบนะครับ สี่นิ้วสี่ใบครับ ไม่ได้ออกภาคสนามให้ดูนะครับ เอาตรงนี้ไปก่อนเพราะว่า สภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับ ช่วงนี้ก็งดออกภาคสนามนะครับ ตัวแท็บตัวนี้ปกติแล้วมัน มันกระตุกยังไงก็ไม่รู้นะครับ อาจจะมีเสียงกึกกึกกักกักหน่อยก็ขออภัยมันเป็นที่ตัวต้นสัญญาณนะครับ ก็ สำหรับชุดนี้มันเป็นชุดเก่านะครับชุดอนาล็อกชุดเดิม เก่าเก่ากึกนะครับ นอบก็เป็น คนละอย่างนะครับ ก็ ของในตำนานทั้งนั้นนะครับของพวกนี้นะครับ เป็นชุดไม่ได้รับงานนะครับเป็นชุดแบบ ใช้งานเองเข้าใจเองนะครับเอาแบบพอขับได้ขับไหวก็ขับกันไปนะครับ ชุดนี้ ก็มีตังก็จะอัพเป็น ดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ก็จะให้ซุ้มให้เสียงได้พอสมควร แต่เสียงระดับนี้ก็ถือว่า ก็ฟังกันลองดูนะครับก็ลองฟังกันดู ก็เดี๋ยวลองเปิดเครื่องทดสอบกันเลยนะครับ เปิดเครื่องทดสอบกันเลย นะครับ มี ตัวซับก็เปิดไว้กลางๆพอ แค่ฟังรู้เรื่องอันนี้ก็กลางๆพอนะครับ ใช้คอร์ส อนาล็อกนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ดอกเป็นดอกอ่า อบอ้อมนะครับดอกซับซับก็คงไม่ต้องไปฟังเสียงมันนะครับ ก็ ลองฟังกันดูนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, Through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And
เดี๋ยวลองเปลี่ยนแนวดูนะครับ
Aches to be satisfied.
ลองลองเปลี่ยนแนวดูครับ
My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ครับพอเปลี่ยนแนวแล้ว สุดท้ายไอ้เจ้าตัว Mini Tab ผมเองนะครับมันไม่มันไม่เอื้ออำนวยในการเปิดนะครับ ดูมันนะครับ เน็ตบ้านผมมันก็แรงมากนะครับแต่ว่า มันหมุนติ้วๆนะครับ มันเป็นที่ตัวไอ้ตัวมินิเองนะครับมันมีปัญหายังไงไม่รู้นะครับ ไปเคลมมาแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม นะครับมันจะกระตุกกระตุกนะครับ พอดีผมไม่มีเครื่องทดลองนะครับเพราะว่าถ้าจะยกคอมพิวเตอร์มามันก็ อยู่เกะกะนะครับมันหลายอย่างนะครับก็ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวทำคลิปที่มันเป็นภาคสนามแล้วก็ เทสกันแบบ ที่กว้างๆกว่านี้นะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ ก็สรุปว่าเสียงก็ใสนะครับใสกังวานพอสมควรมีมิติแบบ อ่า มันน่าฟังกว่าเดิมนะครับมันฟังง่ายกว่าเดิมมันลื่นหูกว่าเดิมนะครับ ก็ไม่ได้อวยแบบ ของวัตถุโบราณของผมนะครับ แต่ผมก็ตามเสียงที่ได้ฟังความแตกต่างเสียงนะครับ กับอันเดิมนะครับ ก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับ ให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยว คลิปหน้าขอแก้ตัวใหม่นะครับสำหรับ Behringer ตัวนี้นะครับ ยู เอ็ม ซี สองศูนย์สอง เอช ดี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เป็นกำลังใจติดตามคลิปกันตลอดมานะครับ สำหรับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม